ชื่อว่าหลายๆคนยังไม่เคยกินเค้กอันนี้ค่ะ เค้กกุ้งเผาหน้ามันเยิ้ม ข้างในเป็นไส้คั่วพริกเกลือด้วยค่ะ เป็นของร้าน Por KungPhao อยู่ที่เดอะไนน์เซ็นเตอร์พระรามเก้า เค้กของเขานะคะก็จะเป็นเค้กหน้ากุ้งเผาค่ะ ข้างล่างก็จะสอดไส้คั่วพริกเกลือ แล้วก็มี top หน้ามันกุ้งเยิ้มๆแบบนี้เลย เวลากินก็ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไป แค่นี้ก็แซ่บแล้วค่ะและร้าน Por KungPhao นะคะ จริงๆเขาเป็นตำนานแห่งกุ้งเผาอยู่แล้วค่ะ เมนูกุ้งเผาก็คือมันเยิ้ม กุ้งสดมาก แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆมาให้จิ้มแบบนี้ด้วย ปกติแพรเป็นคนที่ชอบทานมันกุ้งมากค่ะ วันนี้ได้สั่งข้าวยำมันกุ้งเยิ้มมาด้วย เขาจะมีหอมกระเทียมแล้วก็พริกซอยนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดให้เราเอามาคลุกกับข้าวแล้วก็มันกุ้งแบบนี้เลยค่ะ รสชาติคือนัวมากหอมมันกุ้ง และถัดมานะคะเป็นเซตกุ้งแม่น้ำค่ะ ในเซตจะมีข้าวน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็กุ้งแม่น้ำหัวเยิ้มๆนะคะ แล้วก็มีต้มยำแนะนำให้เอามาราดรวมกันแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งตัวต้มยำนะคะเขารสจัดจ้านดีมากค่ะ และถัดมาเป็นเซตกังนัมมันกุ้ง จะเป็นกุ้งดองนะคะ เสิร์ฟคู่กับมันกุ้งน้ำจิ้มซีฟู้ดข้าวสาหร่าย และเขาไม่ได้มีแค่เมนูกุ้งนะคะ เมนูปลากระพงทอดราดซอสพริกเหลืองคือรสชาติจัดจ้านปลากระพงกรอบมากค่ะทุกคน ถ้าใครเป็นสายกินกุ้งนะคะ รีบไปจัดเลยค่ะ ร้านสวยมากบรรยากาศนั่งชิลๆเปิดตั้งแต่ สิบโมงถึงสามทุ่มเลย